ตำนานของ Leela เด็กหญิงผู้ปลุกน้ำพุแห่งความหวัง เรื่องราวของ Leela เด็กหญิงผู้กล้าหาญที่ต้องเดินทางเพื่อปลุกน้ำพุแห่งความหวังที่เหือดแห้งไป ด้วยความช่วยเหลือจากเพื่อนวิเศษ Leela จะสามารถนำความสุขกลับคืนสู่หมู่บ้านได้หรือไม่ บทที่1หมู่บ้านที่แห้งแล้ง นำหมู่บ้านอันเงียบสงบที่ชื่อว่าทาราใส ครั้งหนึ่งเคยเป็นที่รู้จักความเขียวชอุ่มและความอุดมสมบูรณ์ของธรรมชาติแต่บัดนี้ หมู่บ้านแห่งนี้กลับถูกปกคลุมไปความแห้งแล้งและสิ้นหวังแสงแดดแผดจ้าส่องลงมายังผืนดินที่แตกระแหง ต้นไม้ที่เคยเขียวขจีเหี่ยวเฉาเหลือเพียงกิ่งก้านสีน้ำตาลแห้งกรอบ บรรยากาศที่เคยเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะและรอยยิ้มของผู้คนแปรเปลี่ยนเป็นความเงียบงันที่น่าหดหู่ Leela เด็กหญิงวัย10 ขวบผู้มีดวงตาสีน้ำทะเล ผมสีดำขลับยาวสลวย และจิตใจที่เปี่ยมไปด้วยความเมตตา เติบโตมาในหมู่บ้านแห่งนี้ เธอจำได้ถึงวันที่ทาราใสยังคงสวยงาม น้ำในลำธารใสสะอาดไหลรินอย่างไม่ขาดสาย ผู้คนใช้ชีวิตอย่างมีความสุขจากการเพาะปลูกและเลี้ยงสัตว์ แต่ความสุขนั้นก็อยู่ได้ไม่นาน เมื่อน้ำพุศักดิ์สิทธิ์ซึ่งเป็นแหล่งน้ำหล่อเลี้ยงชีวิตของหมู่บ้านค่อยๆเหือดแห้งไปทีละน้อยๆ จนในที่สุดก็แห้งขอดสนิท Leela มองดูหมู่บ้านที่แห้งแล้งด้วยความรู้สึกหดหู่ใจ เธอเห็นใบหน้าที่เต็มไปด้วยความกังวลของพ่อแม่และเพื่อนบ้าน ความหวังในดวงตาของพวกเขามืดมนลงทุกวันวัน เธอไม่อาจทนเห็นความทุกข์ทรมานของพวกเขาได้อีกต่อไป Leela ตัดสินใจว่าจะต้องทำอะไรสักอย่างเพื่อช่วยเหลือหมู่บ้านของเธอ เธอรู้ว่ามีเพียงตำนานเก่าแก่ที่เล่าขานกันมาเท่านั้นที่อาจเป็นความหวังเดียวของพวกเขา ตำนานเล่าถึงน้ำพุแห่งความหวัง ซึ่งเป็นน้ำพุศักดิ์สิทธิ์ที่ซ่อนตัวอยู่ในป่าลึก และมีเพียงผู้ที่มีจิตใจบริสุทธิ์เท่านั้นที่จะสามารถค้นพบมันได้ วันหนึ่ง Leela ตัดสินใจเยี่ยมคุณยายของเธอ ซึ่งเป็นผู้สูงอายุที่ฉลาดและเป็นที่เคารพของหมู่บ้าน คุณยายอาศัยอยู่ในบ้านหลังเล็กๆ ที่ตั้งอยู่ริมป่า เธอเป็นผู้ที่เก็บรักษาเรื่องราวและตำนานต่างๆ ของทาราใสไว้ Leela เล่าให้คุณยายฟังถึงความกังวลใจของเธอเกี่ยวกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้น และถามถึงตำนานน้ำพุแห่งความหวัง คุณยายฟังอย่างตั้งใจก่อนจะตอบด้วยน้ำเสียงที่อ่อนโยนแต่หนักแน่น หลานรัก ตำนานน้ำพุแห่งความหวังเป็นเรื่องจริง แต่การค้นพบมันไม่ใช่เรื่องง่าย น้ำพุนั้นถูกซ่อนไว้ด้วยเวทมนต์ และจะปรากฏให้เห็นเฉพาะผู้ที่มีจิตใจบริสุทธิ์และกล้าหาญเท่านั้น คุณยายเล่าต่อว่า ตามตำนานเล่าว่าก่อนที่น้ำพุจะแห้งเหือดไป แม่มดใจดีได้ร่ายเวทมนต์ปกป้องน้ำพุแห่งความหวังเอาไว้ เพราะรู้ว่าวันหนึ่งอาจมีคนที่ต้องการความช่วยเหลืออย่างแท้จริง น้ำพุจะปรากฏเมื่อมีผู้ที่มีคุณสมบัติ เหมาะสมเดินทางไปถึง และแสดงความตั้งใจที่จะช่วยเหลือผู้อื่นอย่างจริงใจ Leela ฟังด้วยความตั้งใจ ดวงตาของเธอลุกโชนด้วยความหวัง เธอถามคุณยายว่าเธอจะสามารถค้นหาน้ำพุแห่งความหวังได้หรือไม่ คุณยายยิ้มให้เธออย่างอ่อนโยน แล้วกล่าวว่า Leela หลานเป็นเด็กดี มีจิตใจเมตตาและไม่เคยยอมแพ้ หากหลานตั้งใจจริง ยายเชื่อว่าหลานจะสามารถค้นพบน้ำพุแห่งความหวังได้อย่างแน่นอน แต่อย่าลืมว่าการเดินทางครั้งนี้อาจเต็มไปด้วยอุปสรรคและความยากลำบาก หลานจะต้องเข้มแข็งและไม่ท้อถอย คุณยายมอบเครื่องรางเล็กๆ ที่ทำจากหินสีฟ้าอ่อนให้แก่ Leela นี่คือเครื่องรางนำโชคยายทำขึ้นเอง มันจะช่วยปกป้องคุ้มครองหลานในการเดินทาง Leela รับเครื่องรางมาด้วยความขอบคุณ เธอรู้ว่าการเดินทางของเธอเพิ่งเริ่มต้นขึ้น และจะต้องเตรียมตัวให้พร้อมสำหรับทุกสิ่งที่กำลังจะมาถึง บทที่ 2 การเดินทางเริ่มต้น แสงตะวันสาดส่องลอดหน้าต่างเข้ามาปลุกให้ Leela ตื่นจากนิทรา เสียงนกร้องเจื้อยแจ้ว ราวกับจะบอกว่าวันนี้เป็นวันพิเศษ Leela ยิ้มออกมาอย่างสดใส เธอตัดสินใจแล้วว่าจะออกเดินทางตามหาน้ำพุแห่งความหวัง น้ำพุที่แม่เล่าให้ฟังตั้งแต่เด็กๆ น้ำพุที่ว่ากันว่าจะช่วยฟื้นคืนชีวิตชีวาให้กับดินแดนที่แห้งแล้งแห่งนี้ Leela รีบกระโดดลงจากเตียง จัดเตรียมสัมภาระเท่าที่จำเป็น มีเพียงขนมปังกรอบที่แม่ทำไว้ให้ ผ้าคลุมไหล่ผืนเก่า และแผนที่ที่วาดด้วยมือซึ่งแสดงตำแหน่งของน้ำพุแห่งความหวัง Leela ลูกรัก จะไปไหนแต่เช้า เสียงแม่ดังมาจากหน้าประตู Leela หันไปมองแม่ด้วยสายตาแน่วแน่ หนูจะไปตามหาน้ำพุแห่งความหวังค่ะแม่ หนูอยากช่วยให้หมู่บ้านของเรากลับมาเขียวชอุ่มอีกครั้ง แม่มอง Leela ด้วยความรักและเป็นห่วง ลูกรู้ไหมว่าการเดินทางครั้งนี้อันตรายแค่ไหน Leela พยักหน้า หนูรู้ค่ะแม่แต่หนูไม่กลัว หนูเชื่อว่าหนูทำได้ แม่เดินเข้ามาสวมกอด Leela แน่น แม่รู้ว่าลูกของแม่เข้มแข็ง แม่ขอให้ลูกเดินทางปลอดภัยนะ แม่ยื่นยันรูปดาวให้ Leela สิ่งนี้จะช่วยคุ้มครองลูกจากอันตราย Leela รับยันมาสวมคอด้วยความขอบคุณ เธอรู้ว่าแม่เป็นห่วงเธอมาก แต่เธอก็ต้องทำเพื่อหมู่บ้านของเธอ Leela สะพายกระเป๋าเป้ขึ้นหลังโบกมือลาแม่ แล้วก้าวเท้าออกจากบ้านด้วยความมุ่งมั่น แสงแดดยามเช้าส่องกระทบใบหน้าของเธอ ทำให้เธอดูสดใสและเต็มไปด้วยความหวัง เธอเดินไปตามเส้นทางที่ปรากฏบนแผนที่ เส้นทางที่นำเธอไปสู่ป่าลึกที่เต็มไปด้วยความลึกลับและอันตราย Leela เดินลึกเข้าไปในป่าเรื่อยๆ ต้นไม้สูงตระหง่านปกคลุมไปด้วยมอสสีเขียว เสียงนกร้องและเสียงลมพัดใบไม้ให้บรรยากาศดูวังเวง เธอเดินตามแผนที่ไปอย่างระมัดระวัง พลันสายตาของเธอก็เหลือบไปเห็นกระต่ายตัวหนึ่งกำลังยืนสองขาอยู่ข้างต้นไม้ใหญ่ กระต่ายตัวนั้นมีขนสีขาวสะอาด ดวงตาสีแดงก่ำ และที่สำคัญคือมันกำลังพูดอยู่ สวัสดีจ้ะหนูน้อย เธอมาทำอะไรในป่าแห่งนี้ กระต่ายพูดด้วยน้ำเสียงทุ้มนุ่ม Leela ตกใจจนแทบพูดไม่ออก เธอไม่เคยเห็นกระต่ายพูดได้มาก่อน สวัสดีค่ะ ฉันชื่อ Leela ฉันกำลังเดินทางไปตามหาน้ำพุแห่งความหวัง Leela ตอบด้วยเสียงสั่นเล็กน้อย กระต่ายมอง Leela ด้วยความสนใจ น้ำพุแห่งความหวังหรือ นั่นเป็นเรื่องเล่าเก่าแก่ ฉันชื่อหอบ ยินดีที่ได้รู้จักนะ ฮอบแนะนำตัว คุณรู้จักน้ำพุแห่งความหวังเหรอคะ Leela ถามด้วยความตื่นเต้นฮอบพยักหน้า แน่นอนสิ ฉันรู้จักดี แต่การเดินทางไปที่นั่นไม่ง่ายเลย มันเต็มไปด้วยอุปสรรคและอันตราย Leela ไม่ย่อท้อ ฉันไม่กลัวค่ะ ฉันต้องไปให้ถึง ฮอบมอง Leela ด้วยความชื่นชมในความกล้าหาญของเธอ ถ้าอย่างนั้น ฉันจะช่วยเธอเอง ฉันรู้จักเส้นทางในป่าแห่งนี้ดีกว่าใคร Leela ยิ้มออกมาด้วยความดีใจขอบคุณมากค่ะคุณฮอบ จากนั้น Leela และฮอบก็เริ่มออกเดินทางไปด้วยกัน มุ่งหน้าสู่การผจญภัยที่รออยู่เบื้องหน้า โดยหารู้ไม่ว่าเส้นทางของพวกเขากำลังจะนำพาไปพบกับแม่มดใจดีที่อาศัยอยู่ในกระท่อมกลางป่า บทที่ 3 เพื่อนใหม่ บทที่ 3 เพื่อนใหม่ Leela ยังคงเดินลึกเข้าไปในป่ามหัศจรรย์ แสงแดดรำไรสาดส่องลอดผ่านในไม้หนาทึบ ความเงียบสงบปกคลุมไปทั่วบริเวณ แต่ความเงียบนั้นก็ถูกทำลายลงด้วยเสียงกระซิบ กระซาบที่ดังมาจากพุ่มไม้ข้างหน้า Leela หยุดชะงักด้วยความสงสัย ใครกันที่กำลังซ่อนตัวอยู่ เธอค่อยๆย่องเข้าไปใกล้พุ่มไม้อย่างระมัดระวัง ใจเต้นระรัวด้วยความตื่นเต้น เมื่อเธอแหวกพุ่มไม้ออก สิ่งที่เธอเห็นทำให้เธอแทบไม่เชื่อสายตา กระต่ายตัวหนึ่งกำลังนั่งอยู่บนก้อนหินเล็กๆ ดวงตากลมโตของมันเป็นประกาย และที่น่าแปลกใจยิ่งกว่าคือ มันกำลังพูดสวัสดี กระต่ายทักทายเสียงใส ฉันชื่อหอบ ยินดีที่ได้รู้จักนะ Leela อ้าปากค้างด้วยความตกตะลึง เธอไม่เคยเจออะไรแบบนี้มาก่อน กระต่ายพูดได้ นี่มันเป็นเรื่องเหลือเชื่อ สวัสดีค่ะ Leela ตอบกลับอย่างตะกุกตะกัก ฉันชื่อ Leela ฮอบหัวเราะคิกคักฉันรู้อยู่แล้ว แม่มดใจดีเล่าให้ฉันฟังเรื่องเธอแล้ว เธอกำลังตามหาน้ำพุแห่งความหวังใช่ไหม Leela ตาโตใช่ค่ะ คุณรู้ทางไปน้ำพุหรอคะ ฮอบพยักหน้าแน่นอน ฉันรู้ทุกซอกทุกมุมของป่าแห่งนี้ ฉันจะพาเธอไปเอง แต่ก่อนอื่น ฉันขอเล่าเรื่องเส้นทางสู่น้ำพุให้เธอฟังก่อนนะ มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยล่ะ ฮอบเริ่มเล่าเรื่องเส้นทางสู่น้ำพุแห่งความหวังให้ Leela ฟังอย่างละเอียด เส้นทางนั้นเต็มไปด้วยอุปสรรคและความท้าทายนานับประการ พวกเขาจะต้องเผชิญหน้ากับสัตว์ร้ายที่ดุร้าย ข้ามแม่น้ำที่เชี่ยวกราก และปีนป่ายภูเขาสูงชัน แต่ฮอบก็ให้กำลังใจ Leela เสมอว่า พวกเขาจะสามารถผ่านพ้นอุปสรรคทุกอย่างไปได้ ถ้าพวกเขาร่วมมือกัน แต่ไม่ต้องกลัวนะ Leela ฮอบกล่าวอย่างมั่นใจ ฉันจะอยู่เคียงข้างเธอเสมอ เราจะเดินทางไปด้วยกัน และเราจะไปถึงน้ำพุแห่งความหวังอย่างแน่นอน Leela ยิ้มกว้าง เธอรู้สึกอบอุ่นและมั่นใจขึ้นมาก เมื่อได้ยินคำพูดของฮอบ เธอรู้ว่าเธอไม่ได้อยู่คนเดียวอีกต่อไป เธอมีเพื่อนใหม่ที่พร้อมจะช่วยเหลือและสนับสนุนเธอเสมอ ขอบคุณนะฮอบ Leela กล่าวด้วยความซาบซึ้ง ฉันดีใจมากที่ได้รู้จักคุณ ฉันก็ดีใจที่ได้รู้จักเธอเหมือนกัน Leela ฮอบตอบกลับด้วยรอยยิ้ม หลังจากที่ฮอบเล่าเรื่องเส้นทางสู่น้ำพุจนจบ Leela และฮอบก็เริ่มออกเดินทาง พวกเขาเดินเคียงข้างกันไปตามเส้นทางที่ฮอบนำทางความสัมพันธ์ของทั้งสองเริ่มแน่นแฟ้นขึ้นเรื่อยๆ พวกเขาหัวเราะ พูดคุยและช่วยเหลือซึ่งกันและกันตลอดการเดินทาง Leela รู้สึกว่าหอบไม่ใช่แค่เพื่อนนำทาง แต่เป็นเพื่อนแท้ที่เธอสามารถไว้วางใจได้ การเดินทางของ Leela และฮอปเริ่มต้นขึ้นแล้ว พวกเขาไม่รู้ว่าข้างหน้าจะต้องเจอกับอะไรบ้าง แต่พวกเขาก็พร้อมที่จะเผชิญหน้ากับทุกสิ่งด้วยกัน บทที่ 4 ป่ามหัศจรรย์ บทที่ 4 ป่ามหัศจรรย์ Leela และฮอบก้าวเท้าไกลในป่ามหัศจรรย์ แสงแดดส่องลอดผ่านใบไม้หนาทึบ สร้างเงาพาดผ่านพื้นดินเป็นลวดลายแปลกตา ฮอบกระโดดโลดเต้นอย่างตื่นเต้นดวงตากลมโตสำรวจรอบ ด้วยความอยากรู้อยากเห็น Leela เดินตามหลังมาอย่างมัดระวังมือเล็กๆกำกิ่งไม้ไว้แน่นเพื่อใช้เป็นไม้เท้าช่วยพยุงตัวว้าวดูนั่นสิ Leela ฮอบตะโกนเสียงดัง ชี้ไปยังเห็ดดอกใหญ่สีแดงสดที่ขึ้นเรียงรายอยู่ข้างทาง เห็ดพวกนั้นกินได้ไหมนะ Leela ส่ายหน้าไม่รู้สิหอบ เราต้องระวังตัวไว้ก่อนดีกว่าป่าแห่งนี้เต็มไปด้วยสิ่งมีชีวิตแปลกประหลาด เราไม่รู้ว่าอะไรกินได้หรือกินไม่ได้ ขณะที่ทั้งสองเดินลึกเข้าไปในป่า ลมพัดโชยมาเบาๆ พร้อมกับเสียงกระซิบกระซาบ Leela เงี่ยหูฟังอย่างตั้งใจ เสียงนั้นเหมือนเสียงพูดคุยแต่ฟังไม่ค่อยถนัดฮอบ ได้ยินเสียงอะไรไหม Leela ถาม ฮอบเงี่ยหูฟังบ้างได้ยินสิ เหมือนเสียงลมพัดใบไม้ ไม่ใช่แค่เสียงลม Leela ตอบ เหมือนมีใครกำลังพูดอะไรบางอย่าง ทั้งสองเดินตามเสียงนั้นไปเรื่อยๆ จนกระทั่งมาถึงต้นไม้ใหญ่ที่มีใบสีทองอร่ำ ต้นไม้ต้นนั้นสูงตระหง่าน ใบไม้ส่องประกายระยิบระยับ เมื่อต้องแสงแดดและที่น่าแปลกใจคือ ต้นไม้ต้นนั้นกำลังพูดอยู่จริงๆ สวัสดี เด็กน้อยต้นไม้พูดด้วยน้ำเสียงทุ้มนุ่ม ข้าคือต้นไม้พูดได้แห่งป่ามหัศจรรย์ เจ้าทั้งสองเข้ามาในป่าของข้าด้วยจุดประสงค์ใด Leela ตกตะลึง เธอไม่เคยเจออะไรแบบนี้มาก่อนในชีวิต ฮอบเองก็อ้าปากค้างด้วยความประหลาดใจ สวัสดีค่ะ ท่านต้นไม้ Leela กล่าว ด้วยความเคารพ พวกเราลังตามหาน้ำพุแห่งความหวังค่ะ ต้นไม้พูดได้หัวเราะเบาๆ น้ำพุแห่งความหวัง นั่นเป็นการเดินทางที่ยากลำบาก เจ้าแน่ใจหรือว่าพร้อมที่จะเผชิญหน้ากับอันตรายที่รออยู่ข้างหน้า พวกเราต้องไปค่ะ Leela ตอบอย่างหนักแน่น หมู่บ้านของดิฉันกำลังแห้งแล้ง ผู้คนกำลังสิ้นหวังดิฉันต้องช่วยพวกเขา ต้นไม้พูดได้มอง Leela ด้วยสายตาที่อ่อนโยน ข้าเห็นความกล้าหาญในดวงตาของเจ้า ข้าจะช่วยเจ้า แต่เจ้าต้องสัญญาว่าจะใช้ความหวังที่เจ้าพบเจอ เพื่อช่วยเหลือผู้อื่นเท่านั้นดิฉันสัญญาค่ะ Leela กล่าว ดีมากต้นไม้พูดได้กล่าวตอนนี้ เดินไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือ ข้ามแม่น้ำวิเศษ และปีนขึ้นไปบนภูเขาสูง ที่นั่นเจ้าจะพบกับแม่มใจดี เธอจะช่วยนำทางเจ้าไปสู่น้ำพุแห่งความหวัง Leela และฮอปกล่าวขอบคุณต้นไม้พูดได้และออกเดินทางต่อ พวกเขาเดินตามคำแนะนำของต้นไม้ไปเรื่อยๆ จนกระทั่งมาถึงแม่น้ำสายหนึ่ง น้ำในแม่น้ำเป็นสีรุ้ง ส่องประกายระยิบระยับเมื่อต้องแสงแดดว้าว แม่น้ำสวยจังเลย หอบอุทานระวังตัวด้วยนะ หอบ Leela เตือนเราไม่รู้ว่าในน้ำมีอะไรทั้งสองค่อยๆ เดินลงไปในแม่น้ำ น้ำเย็นเฉียบจน Leela รู้สึกชาไปทั้งตัว แต่เธอก็ยังคงก้าวเดินต่อไป หลังจากข้ามแม่น้ำมาได้ ทั้งสองก็เดินต่อไปจนกระทั่งได้ยินเสียงร้องแหลมเล็ก ดังมาจากบนต้นไม้ใหญ่ Leela เงยหน้าขึ้นมองก็เห็นนกตัวน้อยติดอยู่ในใยแมงมุมขนาดใหญ่ นกตัวนั้นพยายามดิ้นรนอย่างสุดกำลัง แต่ก็ไม่สามารถหลุดออกมาได้ เราต้องช่วยนกตัวนั้น Leela กล่าว เธอปีนขึ้นไปบนต้นไม้อย่างรวดเร็ว ฮอปกระโดดตามขึ้นไปด้วยความกระตือรือร้น เมื่อขึ้นไปถึงใยแมงมุม Leela ก็ใช้กิ่งไม้ที่ถือมาค่อยๆ เขี่ยใยแมงมุมออกอย่างระมัดระวัง จนกระทั่งนกตัวน้อยเป็นอิสระ ขอบคุณมากนกตัวน้อยกล่าวด้วยเสียงแผ่วเบาข้าชื่อปีเตอร์ข้าจะตอบแทนบุญคุณของเจ้า ปีเตอร์บินวนรอบตัว Leela และฮอบสองสามรอบ ก่อนจะบินนำหน้าไปตามข้ามา ข้าจะนำทางเจ้าไปยังภูเขาสูง Leela และฮอบเดินตามปีเตอร์ไปเรื่อยๆ จนกระทั่งมาถึงเชิงเขา ปีเตอร์บินวนอยู่เหนือยอดเขา ขึ้นไปตามทางนี้ เจ้าจะพบกับแม่มใจดีที่กระท่อมของเธอ Leela และฮอปกล่าวขอบคุณปีเตอร์อีกครั้งและเริ่มปีนขึ้นไปบนภูเขา การปีนเขานั้นยากลำบากและเหน็ดเหนื่อย แต่ทั้งสองก็ไม่ย่อท้อ พวกเขารู้ว่าปลายทางของการเดินทางครั้งนี้คือความหวังของหมู่บ้าน พวกเขาต้องไปให้ถึงในที่สุด ทั้งสองก็มาถึงกระท่อมหลังเล็กที่ตั้งอยู่บนยอดเขา แม่มดใจดีกำลังรอพวกเขาอยู่หน้ากระท่อมใบหน้าของเธอเต็มไปด้วยรอยเหี่ยวย่น แต่ดวงตาของเธอกลับเปล่งประกายด้วยความเมตตาสวัสดีเด็กน้อยแม่มดใจดีกล่าว ข้ารู้ว่าเจ้ามาที่นี่เพื่ออะไรตามข้าเข้ามาข้างใน บทที่ 5 ปริศนาของแม่มด บทที่ 5 ปริศนาของแม่มด Leela และฮอปเดินทางลึกเข้าไปในป่าเวทมนต์ แสงแดดส่องลอดใบไม้หนาทึบเป็นหย่อมๆ ทำให้ป่าดูเหมือนมีชีวิตชีวา แต่ขณะเดียวกันก็แฝงไปด้วยความลึกลับทั้งสองเดินตามเส้นทางที่ปูด้วยหินกรวดเล็กๆ ซึ่งดูเหมือนจะถูกสร้างขึ้นมานานแล้ว รอบข้างเงียบสงัดจนได้ยินเสียงลมหายใจของตัวเอง หอบกระโดดไปข้างหน้าอย่างระแวดระวังดวงตาของเขากวาดมองไปรอบๆราวกับกำลังค้นหาสิ่งผิดปกติ Leela เธอว่าแม่มดใจดีจะมีจริงหรอฮอบถามด้วยน้ำเสียงไม่มั่นใจ Leela พยักหน้าอย่างหนักแน่น ท่านยายเคยเล่าให้ฟัง แม่มดใจดีอาศัยอยู่ในไปนานแสนนาน ท่านเป็นผู้พิทักษ์น้ำพุแห่งความหวัง เราต้องตามหาท่านให้เจอทันใดนั้นเองเส้นทางหินกรวดก็สิ้นสุดลง พวกเขามาถึงลานกว้างที่มีกระท่อมหลังเล็กตั้งอยู่ กระท่อมดูแก่วและปกคลุมไปด้วยไม้เลื้อย แต่ก็ดูอบอุ่นและน่าอยู่ควันสีเทาอ่อนลอยขึ้นมาจากปล่องไฟบ่งบอกว่ามีคนอาศัยอยู่ นี่แหละที่อยู่ของแม่มดใจดี Leela กระซิบ ทั้งสองเดินเข้าไปใกล้กระท่อมอย่างช้าๆ ก่อนจะเคาะประตูเบาๆ 2-3 ครั้งไม่นานนัก ประตูก็เปิดออกปรากฏร่างของหญิงชราผมขาวโพลนใบหน้าเต็มไปด้วยรอยเหี่ยวย่น แต่ดวงตาเปล่งประกายด้วยความเมตตาเธอสวมชุดคลุมสีเขียวเข้ม และมีสร้อยคอที่ประดับด้วยหินสีม่วงเม็ดใหญ่อยู่บนคอ สวัสดีจ้ะ เด็กน้อยทั้งสองแม่มดยิ้มอย่างใจดี ข้ารู้ว่าพวกเจ้ามาที่นี่เพื่ออะไร Leela และฮอบโค้งคำนับอย่างสุภาพ สวัสดีค่ะครับท่านแม่มด พวกเรามาเพื่อขอความช่วยเหลือจากท่านค่ะ Leela กล่าว ข้าจะช่วยพวกเจ้าแน่นอน แต่ก่อนอื่น พวกเจ้าต้องตอบปริศนาของข้าให้ได้เสียก่อนแม่มดกล่าวด้วยน้ำเสียงท้าทาย ปริศนา Leela ถามด้วยความประหลาดใจใช่แล้ว หากพวกเจ้าตอบปริศนาของข้าไม่ได้ ข้าก็ไม่อาจปล่อยให้พวกเจ้าผ่านไปยังน้ำพุแห่งความหวังได้ แม่มดกล่าวปริศนาของท่านคืออะไรคะ Leela ถาม แม่มดยิ้มอย่างลึกลับ ข้ามีสิ่งที่ไม่มีใครมองเห็นข้าคือทุกสิ่ง และไม่มีอะไรเลย ข้าเติมเต็มทุกช่องว่าง ข้าคืออะไร Leela ขมวดคิ้วครุ่นคิดปริศนาของแม่มยากเกินกว่าที่เธอคาดไว้ เธอหันไปมองฮอปเพื่อขอความช่วยเหลือ แต่ฮอปก็ดูงงๆไม่แพ้กัน มันคืออะไรกันนะ Leela พึมพำกับตัวเอง เธอใช้เวลาครุ่นคิดอยู่พักใหญ่ มองไปรอบๆตัวเพื่อหาเบาะแส แต่ก็ไม่พบอะไรเลยทันใดนั้นเอง เธอก็เหลือบไปเห็นเงาของตัวเองที่ทาดยาวอยู่บนพื้น เงา Leela อุทานคำตอบคือเงาค่ะท่านแม่มด แม่มดยิ้มกว้าง ถูกต้องแล้วเด็กน้อย เจ้าฉลาดกว่าที่ข้าคิดเสียอีก ฮอปร้องออกมาด้วยความดีใจ เยี่ยมไปเลย Leela ข้าขอแสดงความยินดีด้วย พวกเจ้าผ่านการทดสอบของข้าแล้ว แม่มดกล่าว ข้าจะบอกทางไปยังน้ำพุแห่งความหวังให้แก่พวกเจ้า แม่มดเดินเข้าไปในกระท่อมสักครู่ ก่อนจะกลับออกมาพร้อมกับแผนที่เก่าแก่ เธอชี้ไปยังเส้นทางที่ควรในแผนที่ จงเดินตามเส้นทางนี้ไปเรื่อยๆแล้ว พวกเจ้าจะพบกับน้ำพุแห่งความหวังในที่สุด แต่จงระวังตัวให้ดี เพราะเส้นทางนี้เต็มไปด้วยอันตราย Leela รับแผนที่มาอย่างขอบคุณ ขอบคุณท่านแม่มดมากค่ะ พวกเราจะระมัดระวังตัวค่ะครับ ขอให้โชคดีนะเด็กน้อยทั้งสองแม่มดกล่าว จงอย่าลืมว่าความหวังเป็นสิ่งสำคัญที่สุด Leela และฮอปโค้งคำนับแม่มดอีกครั้ง ก่อนจะเดินออกจากกระท่อม และเริ่มต้นการเดินทางไปยังน้ำพุแห่งความหวังอีกครั้ง พวกเขามองไปยังแผนที่ที่แม่มดให้มาและพบว่าเส้นทางนั้นรบกวนและเต็มไปด้วยสัญลักษณ์แปลกประหลาด ดูเหมือนว่าเราจะต้องผจญภัยอีกมากมายเลยนะ ฮอป Leela กล่าวใช่แล้ว แต่เราจะไม่ยอมแพ้ฮอปตอบอย่างมุ่งมั่น เราจะต้องไปถึงน้ำพุแห่งความหวังให้ได้ ทั้งสองเดินลึกเข้าไปในป่าอีกครั้ง เส้นทางเริ่มชันขึ้นเรื่อยๆ และรอบข้างก็มืดครึ้มมากขึ้น พวกเขาต้องปีนป่ายข้ามโขดหินและหลบหลีกกิ่งไม้ที่ยื่นออกมา แต่ทั้งสองก็ไม่ย่อท้อ พวกเขารู้ว่าน้ำพุแห่งความหวังรอพวกเขาอยู่ และพวกเขาก็พร้อมที่จะเผชิญหน้ากับอุปสรรคทุกอย่างระหว่างทาง พวกเขาได้พบกับสัตว์ป่ามากมาย ทั้งกระรอกนกและกวางแต่สัตว์เหล่านั้นก็ไม่เป็นอันตรายต่อพวกเขา บางครั้งพวกเขาก็ได้ยินเสียงแปลกๆ ดังมาจากพุ่มไม้ แต่พวกเขาก็พยายามไม่สนใจและเดินหน้าต่อไป เมื่อตะวันเริ่มคล้อยต่ำ Leela และฮอปก็มาถึงหน้าผาสูงชัน พวกเขาต้องหาทางลงไปให้ได้ แต่หน้าผานั้นสูงและลื่นมาก ทำยังไงดีล่ะ ฮอป Leela ถามด้วยความกังวล ฮอปมองไปรอบๆอย่างครุ่นคิด ก่อนจะพบกับเถาวัลย์ที่ห้อยลงมาจากต้นไม้ใหญ่ เราใช้เถาวัลย์นี้ปีนลงไปได้ ฮอปกล่าว Leela พยักหน้าใช่แล้ว แต่เราต้องระวังให้ดี เถาวัลย์อาจจะไม่แข็งแรงพอ ทั้งสองจับเถาวัลย์ไว้แน่นแล้วค่อยๆ ปีนลงไปอย่างช้าๆ พวกเขาต้องใช้ความระมัดระวังเป็นอย่างมาก เพราะเถาวัลย์นั้นสั่นคลอนไปมาตลอดเวลา แต่ในที่สุดพวกเขาก็สามารถปีนลงมาถึงพื้นล่างได้อย่างปลอดภัย บทที่ 6 น้ำพุแห่งความหวัง Leela และฮอปเดินทางลึกเข้าไปในป่าลึกตามคำบอกเล่าของแม่มดใจดี แสงแดดส่องลอดผ่านใบไม้หนา แน่นเป็นลำแสงสีทองสาดส่องพื้นดินที่เต็มไปด้วยมอสสีเขียวชอุ่ม ฮอปกระโดดโลดเต้นอย่างร่าเริงนำทาง Leela ไปข้างหน้า ในที่สุดพวกเขาก็มาถึงลานกว้างที่ซ่อนตัวอยู่ใจกลางป่าตรงกลางลานมีแท่นหินเก่าแก่ตั้งตระหง่านอยู่ บนแท่นหินนั้นมีแอ่งน้ำเล็กๆ แห้งขอด นั่นคือน้ำพุแห่งความหวังที่แม่มดใจดีเล่าให้ฟัง Leela เดินเข้าไปใกล้อย่างระมัดระวัง เธอสัมผัสแท่นหินเย็นเยียบด้วยมือเล็กของเธอ ความรู้สึกเศร้าสร้อยและแห้งแล้งแผ่ซ่านไปทั่วร่างของเธอ Leela รู้ว่าน้ำพุแห่งนี้เคยเป็นแหล่งกำเนิดของความสุขและความหวัง แต่ตอนนี้มันกลับเงียบเหงาและว่างเปล่า Leela มองไปรอบๆอย่างใคร่ครวญ เธอเห็นดอกไม้ป่าที่เหี่ยวเฉาร่วงโรยอยู่รอบๆแอ่งน้ำ เธอเก็บดอกไม้เหล่านั้นขึ้นมาอย่างเบามือและรวบรวมไว้ในอ้อมแขนฮอบมอง Leela ด้วยสายตาเป็นห่วง มันรู้ว่า Leela กำลังจะทำอะไร Leela ยืนขึ้นและเริ่มร่ายเวทมนต์ เธอหลับตาลงและรวบรวมพลังเวทมนต์ทั้งหมดที่มีอยู่ในตัวเธอ แสงสีทองเรืองรองออกมาจากมือของเธอและแผ่กระจายไปทั่วลานกว้าง Leela กล่าวคำเวทมนต์โบราณด้วยเสียงที่ดังและชัดเจน ดอกไม้ป่าในอ้อมแขนของเธอก็ค่อยๆ เบ่งบานกลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้ง กลีบดอกไม้สีสันสดใสเปล่งประกายระยิบระยับ เมื่อ Leela ร่ายเวทมนต์จบลงลมพัดแรงขึ้นพัดผ่านลานกว้าง เสียงกระซิบดังแว่วในอากาศราวกับเสียงเพลงที่ขับกล่อมน้ำในแอ่งน้ำค่อยๆ เพิ่มปริมาณขึ้นทีละน้อยๆ จากหยดเล็กๆ กลายเป็นสายน้ำที่ไหลรินลงสู่แอ่ง เสียงน้ำไหลดังก้องกังวานในความเงียบเงียบสงัดของป่า น้ำในแอ่งส่องประกายระยิบระยับราวกับอัญมณีล้ำค่า Leela มองดูอย่างตื่นเต้น น้ำพุแห่งความหวังกลับมามีชีวิตอีกครั้ง ฮอปกระโดดโลดเต้นด้วยความดีใจ มันวิ่งไปรอบๆ แอ่งน้ำ และดื่มน้ำอย่างกระหาย Leela เดินเข้าไปใกล้น้ำพุและก้มลงมองเงาของตัวเองในน้ำใส เธอเห็นภาพสะท้อนของเด็กหญิงที่มีดวงตาเป็นประกายและใบหน้าที่เต็มไปด้วยความหวัง Leela รู้ว่าเธอได้ทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ เธอได้นำความสุขและความหวังกลับคืนสู่ป่าแห่งนี้อีกครั้ง Leela รู้สึกถึงความอบอุ่นและความสุขที่แผ่ซ่านไปทั่วร่างกายของเธอ เธอรู้ว่าเธอสามารถทำอะไรก็ได้ถ้าเธอมีความเชื่อมั่นในตัวเอง ฮอบกระโดดขึ้นมาหน้าของ Leela อย่างรักใคร่ Leela กอดฮอบไว้แน่น พวกเขาหัวเราะด้วยกันอย่างมีความสุข น้ำพุแห่งความหวังยังคงไหลรินอย่างต่อเนื่อง เป็นสัญลักษณ์ของความหวังและความสุขที่ไม่มีวันสิ้นสุด Leela และฮอบตัดสินใจที่จะพักผ่อนอยู่ข้างน้ำพุสักพักเพื่อชื่นชมความงามของมัน ก่อนที่จะเดินทางกลับไปยังหมู่บ้านเพื่อบอกข่าวดีให้ทุกคนได้รับรู้